I love you.
สวัสดีครับ อยู่กับผม Slender คุงนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bullet Angel นะครับผม ผมจะมาเล่นปืนที่ชื่อว่า SIG MP5 นะครับ SIG MP5 เป็นปืนที่อัตราการลั่นค่อนข้างไว แต่ข้อเสียก็คือ damage ช้านะครับผม damage ก็จะอยู่ที่ 28 อัตรายิง 71 ความแม่นยำ 61 การควบคุม 44 ทะลุ 17 การเคลื่อนไหว 68 ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างคล่องตัวแต่ว่า damage เบานะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะเล่น rank เหมือนเดิม ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาละครับอยู่ในด่าน Dragon New World อีกรอบแล้วครับผมเป็นด่านเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ที่ตามผมไม่เลิกสักที
Grenade!
ผมปาระเบิดพลาดไปหน่อยเมื่อกี้ตายหนึ่งโอ๊ย ถ้าเมื่อกี้เกม ไม่แหลกนะครับผมว่าน่าจะยิงได้สัก
Go, go, go!
2-3 ตัวได้แต่มั้ง แต่ผมได้แค่ตัวเดียวไง แล้วก็ first blood ด้วย
Grenade!
โอ๊ยตายครับ เมื่อกี้ผมค่อนข้างจะงงกับเขานะครับว่าจะเอา
Okay,
ยังไงกันแน่
move out. Grenade!
วิ่งปาระเบิดผิด headshot หนึ่งครับ เมื่อกี้เหมือนเจอหนึ่งคนนะ headshot อีกหนึ่งครับผม เพื่อนไม่ถอยนะเพื่อน เมื่อกี้ผมไปปรับปุ่มนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี้เพื่อนขวางทางมากเลยนะครับผมเลยตายเนี่ย แต่ยังดีที่ชนะมาได้
Grenade!
ใครปาแฟกเนี่ย สวยเพื่อน บุกกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเพื่อน บุกกันมาเยอะมากเลย
Okay,
โอเคครับอยู่ ในฝั่งกันนะครับผม
move out.
โอ้โห เมื่อกี้นี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ระยำมากเลยครับ เอ้า ผมเผลอทิ้งปืน เวรแล้วไง
Fire in the hole!
เอาละไงครับผมโดนแกงเข้าให้
Go, go!
Grenade! Grenade!
เจ็บครับ ตายครับ พวกเขาอยู่เอกันนะ
Mission success.
เอ้า ชนะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย รอบนี้อยู่ในด่านภูเขาหิมะนะครับผม <coughs> ผมว่าน่าจะตึงแน่ๆเลย First blood ไปหนึ่งครับ เกือบตาย เอา
Go, go, go!
Grenade!
โอ๊ย
Move out.
ฝั่งนู้นเอาเรื่องมากเลยนะครับท่านผู้ชม
Grenade! Grenade!
Smoke.
โอเคครับผมอยู่บีแล้วนะตอนนี้ สวยเพื่อน
Bomb has been planted.
ข้างหลังเข้าครับ ยิงไม่ออก
It's
โอเคครับมาอยู่ในฝั่งกันนะครับเมื่อกี้
okay.
ผม
Move out.
ไปปรับปุ่มมานะครับผม
Grenade! Grenade!
โอ้ยยิงไม่ทันครับ ผมว่าผมเล่นปุ่มเริ่มต้นนี้น่าจะดีอยู่แล้วมั้ง ไม่น่าสนไปปรับเลย
Grenade!
โดนอยู่ครับ ยิงไม่โดนเลยครับเมื่อกี้
Fire in the hole!
ในเอน่าจะมีนะ โอ้เกมแหลกเกมแหลก เมื่อกี้ผมไป ปิดปุ่มมานะครับผมต้องขออภัยด้วย หนึ่งตัว ได้มาหนึ่งตัวก็ยังดีครับ
Mission failed. Destroy the targets. Okay, move out.
ผมว่าเดี๋ยวผมเล่นดักดีกว่า
Grenade!
โดนอยู่ครับ บอกได้เลยครับว่าตึงมาก ผมยิงเขาไม่โดนเองละ โอเคครับ กลับมากันอีกรอบนะครับผม เมื่อกี้นี้อย่างแหลกเลย
Flashbang!
เดี๋ยวผมรอดักเอานะครับ
Mission success.
อ้าวเขาไม่กล้าบวกครับผม
Destroy the target.
แย่เลย
Go, go, go!
อย่างนี้เดี๋ยวผมบุกเลยดีกว่าครับเขาไม่กล้าบุกเข้ามาเนี่ย เพื่อนอย่าคว้างแฟกสิ เกมแหลกมากเลยครับผมเล่นไม่ค่อยได้เลย สวยเพื่อน อ้าวสวยแล้วไงเพื่อน
Mission failed.
เกมค่อนข้างแหลกมากนะครับผม ถ้าไม่แหลกผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่
Defend the targets. Okay, move out.
เมื่อกี้นี้ยังแหลกเลยครับ
Fire in the hole! Flashbang!
ตายหนึ่ง
Bomb on the ground here.
โอ้ย น่าเข้าใจได้นะครับว่านี่ คือปืน SMG ไม่ใช่
Go, go, go!
AR ผมก็เลยยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Fire in the hole! Flashbang!
Fire in the hole!
Grenade!
สวยเพื่อน
Grenade!
เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับปืน SIG MP5 ผมบอกเลยนะครับว่าปืนนี้เป็นอะไรที่เล่นค่อนข้างยากมาก ด้วยการที่ปืนนี้นะครับเป็นปืน SMG แล้วก็ผมถนัดพวก Assault มากกว่า แต่สำหรับใครที่ถนัด SMG ก็น่าจะเล่นได้พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ